มีคำถามครับว่าตัววัสดุปูพื้นนะครับกระเบื้องหรือว่า SPC เนี่ยมันต่างกันยังไงมีข้อดีข้อเสียยังไงเดี๋ยววันนี้วิวสู่ให้ฟังครับจริงๆต้องบอกว่าตัวกระเบื้องกับตัว SPC นะครับมันมีข้อแตกต่างกันเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็สำหรับข้อดีข้อเสียเองเมันก็แตกต่างกันไปตามวิสัการใช้งานครับอันดับแรกเลยนะครับถ้าเกิดว่าในเรื่องของความสวยงามหรือว่าความเป็นบ้านนะครับ ตัว stc ครับส่วนใหญ่มันจะเป็นตัวลายไม้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะดูแล้วเนี่ยดูสวยงามกว่าดูมีความเป็นบ้านมากกว่าครับแต่ถ้าเราจะพูดถึงเรื่องของความแข็งแรงทนทานนะครับก็คงต้องยอมรับนะครับว่าตัวกระเบื้องครับก็น่าจะแข็งแรงทนทานแล้วก็ทนพวกรอยขูดขีดนะครับได้ดีกว่าตัวกระเบื้องอยาง stc อยู่แล้วถัดมาในเรื่องของความยากง่ายหรือว่าความเรียบร้อยของการทํางานนะครับก็ค<น>งต้องยอมรับนะครับปัจจุบันนี้เราหาช่างปูกระเบื้องที่ คุณภาพดีๆค่อนข้างยากนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนครับในการทํางานกระเบื้องครับให้มันสวยเรียบร้อยเนี่ยมันก็อาจจะยากกว่านะครับสาหรับถ้าเทียบกับตัว SPC เองเนี่ยทีเป็นการปูระบบคลิกนนะครับงานมันก็จะออกมาดูแล้วเรียบร้อยสวยเนียนมากกว่าครับ และสุดท้ายถ้าเราพูดถึงเรื่องของราคานะครับถ้าเราไปดูเฉพาะตัววัสดุครับตัวกระเบื้องครับมันอาจจะถูกกว่าตัว S c C นะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ครับค่าปูกระเบื้องนะครับรวมปูนกาวแล้วครับตารางเมตรนึ่งอาจจะ3 4 0 0บาทนะครับเพราะฉะนั้นพอเวลารวมกับค่ากระเบื้องที่มันอาจจะถูกกว่าแล้วครับตอนนี้การปู S c C หรือว่าการปูกระเบื้องยาเนี่ยเพื่อราคามันน่าจะใกล้เคียงครับไม่หนีกันมันอยู่ที่เราชอบอะไรมากกว่าครับเป็นลองเลือกใช้กันดูครับ